นี่ครับท่านผู้ชมพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเก้าอี้นะครับ จากฝาขวดพลาสติกนะครับ หรือว่าจากขยะมีรูปมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ นี่ลายดอกกุหลาบครับเนี่ยหน้ากากอนามัยครับนี่พลาสติกทุกอย่างสามารถเฮ็ดได้
แม่นครับ มันจะมีบล็อก2แบบเนาะมีกลมกับมีเหลี่ยมอันดับแรกที่ต้องใช้ก็คือทาน้ำมันพืชก่อนเวลาแกะออกจะได้ง่ายนะ
อันนี้คือที่เขาเอาไปบดมาเหรอ
บดแล้วมักสีใดก็ใส่ลงไปเลยครับผมถุงพลาสติกขยะทั่วไปที่มันบ่งามเนาะเอาที่ใส่กลางเป็นการซ่อนขยะไว้
ครับ
ถุงช้อปปิ้งถุงยางเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปครับผม
ครับ
วางไปเลยครับคือข้างล่างก็จะเป็นฝาขวดที่เป็นซีซีเนาะตรงกลางก็เป็นขยะทั่วไปข้างบนก็กบทับด้วยฝาขวดอีกทีนึง
เอาไปอะไรต่อไปเนี่ยพ่อ
เอาไปอบบัดนี้
ที่นี่เขาก็จะไปอบนะครับอบด้วยความร้อน
คือจุดหลอมเหลวของพวกนี้เนาะพลาสติก HDPE LDPE เนี่ยจะประมาณ170แต่เราจะคุมอยู่ประมาณ140อบอันนี้ไว้นี่30นาทีครับพออบเสร็จพอออกมาปุ๊บต้องมากดไล่อากาศออก
แกะออกเลย
เราต้องการความหนาแค่นี้แหละครับนี่2เซนครับผมเลาะขอบออกก่อน
หลังจากนั้นจังไดต่อพ่อปะเนี่ย
ขัดคราบน้ำมันออก ขั้นตอนต่อไปก็คือเคลือบให้มันวาวสวยงามครับเพราะว่าถ้าเคลือบแล้วสีก็จะสวยขึ้นนะครับวาวขึ้นปล่อยไว้ให้มันแห้งครับ5ชั่วโมง
ก็สิได้เก้าอี้สวยๆแบบนี้ครับ
คุณค่ามันเนี่ยจากพลาสติกบาท2บาทแต่มาทำอันนี้เป็น299บาททันทีพอยกมาใส่ขาปุ๊บประกอบขาก็ไปเป็น499ทันทีเลย
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ขยะ
ใช่ครับเห็นขยะไม่ได้เลย เก็บทันทีเป็นทองคำไปแล้วมีคุณค่า